บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย เมื่อวานคุณครูหญิงก็ให้นักเรียนนะคะ ทบทวนในเรื่องของนิทานอ่านใหม่ จากหนังสือวรรณคดีลำนำใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดในหน้าที่สิบห้านะคะ ในแบบฝึกทักษะเล่มสีเล่มสีเขียวนะคะ ชุดภาษาเพื่อชีวิตนะคะ เดี๋ยวไปเปิดหนังสือกันเลยค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือทักษะภาษาเล่มสองกันนะคะ เปิดหน้าที่สิบห้านะคะ เปิดหน้าสิบห้านะคะ ข้อที่เจ็ด อ่านคำที่กำหนดให้และนำไปเติมในช่องว่างนะคะ จากหนังสือวรรณคดีลำนำ บทที่หนึ่งเรื่องดอกสร้อยแสนงาม เอาในวงกลมนะคะแถบสีส้มนะคะ จะมีคำว่าเหยื่อ เผื่อแผ่ เพื่อน พวกพ้อง น้ำใจ เอามาดูนะคะ กาดำ กาเหย กาดำ รู้จำ รู้จัก รัก จุดจุดจุด รักเพื่อนนะคะ เอาคำว่าเพื่อนมาใส่นักเรียนก็กากบาทคำว่าเพื่อน แล้วคำว่าเพื่อนมาเติมนะคะ ได้จุดจุดจุด เผื่อแผ่ไม่แจเชือน รีบเตือนพวกพ้อง ร้องเรียกมา เตือนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักจุดจุดจุดกระไรหนา น่ารักอะไรนะคะ การอะไรจุดจุดจุดแน่พ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ่ย ให้นักเรียนนำคำมาเติมในช่องว่างที่ที่ ที่ได้กำหนดไว้นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหน้าที่สามสิบห้านะคะ ข้อที่สี่ใหญ่ ขีดเส้นโยงข้อความที่เกี่ยวข้องกัน จากหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะมีคำว่าทางซ้ายมือมีคำว่าเก่งเล็ก อีสบ เก่งใหญ่ นิทานอีสป ราศี ฝั่งขวามือจะมีคำว่าติดบ่วงแล้ว ราศีกับหนู ชอบเล่นไล่ล่า นักเล่านิทานผู้ยิ่งใหญ่ ชอบเล่นซ่อนหา ให้นักเรียนขีดเส้นโยงหาความหมายให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปมาดูหน้าที่สามสิบหกข้อที่ห้านะคะห้าใหญ่นะ เลือกคำที่กำหนดให้เติมในเติมในคำตอบนะคะเอาในกรอบในหนังสือนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมจะมีคำว่าหนู บ่วงแล้ว แตะเชือก เล่านิทาน ความกตัญญู ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามนะคะ ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะ หน้าสามสิบหกหน้าสามสิบเจ็ดนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถาม เอาคำในช่องว่างมาเติมให้ถูกต้องนะคะ เอานะคะ วันนี้นะคะ คุณครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกนะคะ วันนี้วันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้ อย่าลืมส่งงานด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์